ไปในสิ่งต่างๆมีความโกรธบ้างความนักบ้างความไม่ชอบใจต่างๆนาน,นาความโศกะปริเทวะบ้างอย่างนี้เพราะใจนั้นน้อมไปตามอารมณ์ที่ใจของกิเลสะลึกขึ้นอย่างนั้นเมื่อสิ่งใดที่เป็นที่ชอบอกชอบใจก็เพิ่มปิติยินดี เกิดเพลินกับสิ่งนั้นสิ่งใดที่ม่ทีเป็นที่ถูกอกถูกใจใจนั้นก็เครียดแค้นเกิดอาฆาตคิดพยายามจองเวรสร้างเวรสร้างกรรมของใจเกิดขึ้นเนอำนาจของกิเลสก็เพราะความหลงความไม่รู้เท่าของใจคือเรียกว่าไม่มีสติกำกับ เพราะฉะนั้นการมีสติคำกับใจอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยากเพราะว่าการที่จะปฏิบัติให้มีสติบริบูรณ์นั้นจะต้องอาศัยการอบรมนี้เองอย่างที่เราฝึกหัดกระทำสมาธิกรรมาฐานกันอย่างนี้เป็นต้นแต่ทีนี้ถ้าพูดในหนึ่ง การฝึกขัดอย่างนี้ก็มีมาตั้งแต่โบราณกาลแม้แต่พวกเรสีหรือพวกอินเดียที่บำเพ็ญพจนเขาก็ได้กระทำกันอยู่เหมือนอย่างเราทำสมาธิเหมือนกัน <c oughs> แต่นี่ถ้าสังเกตดูอย่างหนึ่งโดยมากพวกนั้นอาศัยเพ่งวัตถุภายนอกเล่นกรสิน เล่นลมเล่นสิ่งต่างๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นเล่นอย่างนี้เป็นเล่นข้างนอกจิตใจนั้นก็เข้มแข็งเหมือนกันแก่แต่เข้มแข็งเท่งอยู่ภายนอกครั้งหนึ่งได้ยินท่านอาจารย์ท่านพูดว่าไปอินเดียแล้วก็ปรากฏว่ามีพระั่งมา มีแขกคนหนึ่งนั่งเพ่งตัปะนี่เอาใบไม้มารวมๆกองเข้าแล้วสามารถจะเพ่งให้ใบไม้นั้นลุกขึ้นมาฝรั่งมาดูกันเห็นท่านว่าอย่างนั้นนี่อำนาจของใจของเขาก็มีความเข้มแข็งเด็ดเดียวเหมือนกันแต่พระพุทธเจ้าของเรานั้น ไม่ทรงสรรเสริญในสิ่งเหล่านั้นสรรเสริญในอาสวะขยายานคือทำใจให้หมดไปจากกิเลสตัวนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐพระองค์ทรงยกย่องอันนี้เ <c oughs> พราะสิ่งเหล่านั้น <c oughs> เมื่อบุคคลก็ทำได้แล้ว <c oughs> ไปเพลิดเพลินกับงานการ <c oughs> กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือคุกคีกับหมู่คณะมากเข้าโดยไม่ได้บำเพ็ญแล้วฌานนั้นก็จะเสือสเส่อมลงผสมเสื่อมลงก็เหมือนอย่างคนธรรมดาเรานี่เหมือนกันอย่างนั้นส่วนพระพุทธเจ้าของเราหรืออริยเจ้าผู้ทด่สำเร็จทำอาสวะของตนให้สิ้นไปอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้น ทำไมจึงว่าไม่เป็นเช่นนั้นก็เพราะใจของท่านมันมีสติมีความสังวรในเรื่องสติแล้วก็สังวรในอารมณ์ของใจอยู่ได้ตลอดสิ่งใดจะเกิดขึ้นความรู้สึกตัวนั้นมันก็มาทับของความที่เกิดขึ้นกับใจนั้นเมื่อรู้สึกอย่างนั้นมือมีสติระลุ อยู่อย่างนั้นแล้วอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ย่อมดับไปนี่เปรียบเทียบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอย่างเรานี่เหมือนกันเวลาภาวานานั้นก็ต้องอาศัยความสังเกตสังกาลาดับของใจลงไปเมื่อใจนั้นตั้งมั่นแข็งแรงมีสมาธิดีแล้วอย่างนั้นเป็นต้นก็ควรจะต้องพิจารณา อันนี้เป็นหลักสำคัญที่สุดการค้นคว้าพินิพิจารณานั้นเมื่อยกจิตไปนึกถึงส่วนใดก็แล้วแต่เมื่อวาระของจิตที่มันสมบูรณ์เต็มไปด้วยสมาธิอย่างนั้นสมมุติานึกไปถึงส่วนกายอย่างนี้ตั้งแต่หัวลงมาปลายจมูก ลงมาริมพิปากลงมาคางลงมาลูกระเดือกลงไปไหลขวาไหลซ้ายเมื่อลึกไปอย่างนั้นแต่ว่าลักษณะหนึ่งในการปฏิบัติเบื้องตน้นลึกไปอย่างนี้ยังไม่มีทัศนะตัวนั้นเกิดขึ้น จะเห็นใจของเราที่วิ่งไปตามมีความรู้สึกวิ่งไปตามส่วนนั้นยังไม่ค่อยจะปรากฏเพราะอะไรจึงว่าเช่นนั้นเพราะความสมบูรณ์ของสติหรือปัญญายังไม่คุมกันเต็มที่เมื่อตาบในเราเล่งพินิพิจารณาลงไปอย่างนั้นจนมีความคล่องแคล่วชำนิชำนาน พิจารณาอยู่ได้ตลอดเวลาเป็นเวลาตั้งชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างนี้ใจนั้นไม่คิดไปในอดีตไม่คิดไปอนาคตมีจำเพาะกายของเราลงไปอันเดียวตั้งแต่ว้างบนลงไปถึงปลายตีนนับจากปลายตีนขึ้นมาอย่างนี้ก็เคยบรรยายอยู่บ่อยๆแต่ว่าหลวงพ่อหลวงตาไม่ค่อยจะมีเรื่องเทศก็ไมรู้จะเอาอะไรมาเทศมันเป็นอย่างนั้น ก็ <c oughs> ต้องว่าซ้ำว่าซากอย่างนี้นับตั้งแต่เล็บนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกางนิ้วนางนิ้วก้อยของขาขวาลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ใจนั้นจะเบิกบานชุ่มชื่นจมใสปลอดโปร่งสติจมใสบริบูรณ์อย่างนั้นมีความล่าเลิงคล่องแคล่วใจนั้นอาจหาัน มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวลงไปทุกประการเมื่อใจลงเป็นอย่างนั้นแล้วเมื่อน,น้อมไปส่วนตามตามที่ข้อของนิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยมีกี่ข้อมันก็ตามรู้สึกไปอย่างนั้นสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งขึ้นมาถึงตะตุง บ้งขวาถ้าตุมเบื้องซ้ายขึ้นมาตลอดถึงน่องถึงหัวเขา่าถึงตะโพกถึงบั้นเอวเมื่อเสกจ,จากบั้นเอวก็ลงไปไปตีนอย่างนั้นอีกตั้งแต่นิ้วหัวนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยตัดไปตนตามลำดับอย่างนั้นตลอดไปอย่างนี้ใจนั้นก็ไม่วอกแวกไปที่ใดอยู่เฉพาะเรื่องของกาย อันนี้ถ้าลําับบของจิตบบุคคลเพินไปอย่างนั้นแล้วก็ยังมีบาลีอันหนึ่งว่าเอกายโนอายังมักโผแต่ว่าจะผิดถูกอย่างไรนี่อาตมาก็าไม่เข้าใจบาลีเพราะฉะนั้นผู้ท่านก็จงไข้ควรดู เมื่อใจเป็นหนึ่งอยู่อย่างนั้นกับการค้นคว้าพินิพิจารณาอยู่ในกายของเราอย่างนี้โดยเพาะอ,อย่างนี้เข้าใจว่าจะเป็นหนทางเข้าไปสู่อริยมรรคเข้าใจอย่างนั้นแต่ก็ต้องวินิจฉัยดูพินิพิจารณาดูด้วยกำลังของเราเองที่เราประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นไปอย่างไร แล้วเมื่อกําหนดพิจารณาตายขึ้นไปตามลําดับอย่างนั้นจนมาถึงบันเอวขึ้นไปอีกจากบันเอวขึ้นมาก็นับตั้งแต่กระดูกสันหลังขึ้นมาตลอดถึงคอจากคอลงไปก็นับตับไตไส้พงุงไส้น้อยไส้ใหญ่เอ็นจนกระทั่งถึงน้ําดีแล้วก็ตัดไตนี่มาถึงหัวใจ แล้วก็ขีดโค้งเบื้องขวามีกี่ซี่แต่การทำอย่างนี้ก็เรียกต้องประมาณการใช้ปัญญานั้นเราอยากเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นเองต้องเข้าใจว่าต้องนึกอย่างนี้แต่จะผิดถูกอย่างไรขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ปัญญาให้ควรดูการภาวนาที่เรียกว่า ให้วิปัสสนาเขาจะต้องคิดอย่างนี้ตำเนินอย่างนี้เองไม่ใช่ว่าเป็นสมาเมื่อใจเป็นสมาธิแล้วเกิดมีธมรรมะผุดขึ้นอย่างนั้นมันอีกส่วนหนึ่งแล้วเรียกว่ามีปัญญานั่นมันส่วนหยาบไม่ใช่ส่วนละเอียดถ้าส่วนละเอียดจำเป็นจะต้องอบรมในสิ่งเหล่านี้ขึ้นไปเบื้องต้นก่อนเมื่อเราตายไปตามลำดับอย่างนั้นถึง ขี้โคงเบื้องขวาเสร็จแล้วก็เอาขี้โคงเบื้องซ้ายฟันออกเป็นชิ้นส่วนๆเล็กๆน้อยๆไปตามลำดับของใจอย่างนั้นใจนั้นไม่แยกไปในที่ใดเลยอยู่ตามลำดับโดยที่เราบังคับให้ค้นคว้าพินิจพิจารณาอยู่อย่างนั้นอยู่ตลอดจนกระทั่งขึ้นมาบนถึงศีรษะเจาะตาขวาตาซ้ายจะหมูกขวาจะมูซ้ายคิ้วเบื้องขวาคิ้วเบื้องซ้าย เปลือกตาเบื้องขวาเปลือกตาเบื้องซ้ายตลอดหมดถึงควันปนลิน้นแกม้มที่ที่คางนับไปได้ตลอดฉะนั้นเสร็จแล้วก็ต้องเอาเดินอย่างนั้นลงไปอีดเอาตั้งแต่หูขวาหูซ้ายตาขวาตาซ้ายเดินไปอย่างนี้แต่ลักษณะของการเดินอย่างนี้ใจนั้นไม่ได้หยุดนิ่งแต่ หยุดนิ่งเหมือนกันแต่นิ่งอยู่ในสภาวะที่คิดคิดคิดนึกอยู่อย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่นิ่งอย่างอุเบกขานิ่งอย่างนี้นิ่งอยู่ในการค้นคว้าพินิพพิจารณานึกไปอยู่ตามลำดับของใจอย่างนั้นอย่างนี้จึงเรียกว่าปัญญาประกอบไปได้วยสมาธิ เมื่อพิจารณามากเข้ามากเข้าน้อมไปตามอย่างนี้เรื่อยลงไปถึงบ้างล่างอีดจากบ้างล่างขึ้นมาอีดอย่างนี้สองตลบอย่างนี้ใจนั้นจะยิ่งปลอดปองแช่มชื่นท่องใสหาที่จะประมาณไม่ได้เต็มไปด้วยความล่าเริงของใจอันนั้นชุ่มชื้นที่สุด เมื่อพิจารณาอย่างนั้นแล้วเราเห็นพอสมควรก็มาพักลำดับพักใจอย่างนั้นก็เป็นชั่วโมงหนึ่งก็ได้ลำดับที่พิจารณาอย่างนั้นก็เหมือนกันถ้าพิจารณาอย่างนั้นก็ต้องกินเวลาเป็นชั่วโมงนี่เมื่อสมาธิอย่างนั้นแหละเรียกว่าเป็นสมาธิที่สมควรเพราะฉะนั้นการค้นคว้าพิจารณานี่เป็นสิ่งสําคัญของนักปฏิบัติเราถ้ามัวแต่จะกด ใจให้เป็นสมาธิอันเดียวอยู่อย่างนั้นมันก็ดีดีส่วนนั้นแต่ไม่ดีส่วนสูงเสียส่วนสูงเพราะว่าความก้าวหน้าเข้าไปที่จะไปสู่ปัญญาไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปัญญาที่จะเกิดขึ้นอย่างนั้นก็อย่างที่แสดงนี่แหละก็ต้องอาศัยการคิดนึกการปรุงของใจไปตามอาวัย อาวัยวะร่างกายของเราอย่าให้นอกไปนอกนอกเราไปเอาธรรมะข้อนั้นมาคิดเป็นอย่างนั้นใจลําดับนี้จะเป็นธรรมะข้อนั้นอย่างนี้นั่นอย่างนั้นเมื่อหมดจะข้อนั้นก็ไปเอาขอนี้มานั่นมาคิดมันเวียนแยกแยะไปอย่างนั้นพอใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งในลําดับที่เราคิดอย่างนั้นพิจารณาธรรมะอย่างนั้น ยังมีใจแยกแยะไปคิดในในอารมณ์อันใดบ้างนี่ถ้าว่ายังมีใจที่แยกแยะไปคิดในอารมณ์ต่างๆอย่างนั้นแล้วต้องทวนกลับมาใหม่มาทําใจให้สงบแล้วจึงค่อยไปค้นใหม่นี่ก็ได้เหมือนกันนี่ต้องสังเกตยอย่างนี้เนี่ยนักปฏิบัติจําเป็นจะต้องสังเกตสังกาว่าใจของเรานั้นมีกําลัง,เพ,งเพียงพอขนาดไหนการจะค้นคว้าก็เหมือนกัน แต่ว่าเมื่อกําลังของสมาธิมีแล้วก็สมควรที่จะต้องค้นคว้าปินิพิจารณาร่างกายตัวนี้เองเป็นของที่หวงเป็นหของที่หวงเป็นของที่สงวนลักยิ่งกว่าอะไรๆที่สุดในโลกแล้วเพราะฉะนั้นเราค้นคว้าลงไปเมื่อค้นคนว้าลงไปอย่างนั้นบางครั้งบางคราวเขาเกิดปฏิภาคขึ้นเรานึกส่วนใดให้หลุดอย่างสมมติว่าหัวของเราให้หลุดไปอย่างนี้ มันก็ปรากฏขึ้นมาหัวหลุดไปหลุดไปมีเลือดนึกเป็นเลือดมันก็เป็นเลือดออกมาเมื่อนึกให้กระโหลั้นขาวอย่างนั้นก็ขาวเป็นข้างเป็นขาวอย่างนี้นี่เรียกว่าสมาธิของเราดีแล้วอย่างนั้นก็แสดงว่าเป็นปฏิภาคได้ลำดับอย่างนี้เมื่อได้ค้นคว้าปินี้พิจารณาลงไปมากๆพอแล้วมันจะเกิดธรรมสังเวช เกิดความสังเวทโกรธใจว่าชีวิตของเรานี้มันจะต้องตายแน่อย่างภาพที่ปรากฏโดยน้ําหูน้ําตาที่ไหลเกิดขึ้นนั้นท่านเรียกว่าปีติชนิดหนึ่งเกิดขึ้นโดยเองโดยที่เราไม่ได้ไปใจนึกคิดแต่ว่าลักษณะนั้นเป็นขึ้นเองโดยธรรมาชาติของใจที่ได้อบรมเป็นสมาธิแล้ว เมื่อถึงจุดอย่างนั้นเข้าก็จะต้องเป็นถึงจุดนั้นในแบบแผนตำราท่านแสดงไว้ก็มีอยู่นี่เพราะฉะนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งอย่าให้ใจที่สงบอยู่แล้วนิ่งปล่อยเฉย เพ่งอยู่อย่างนั้นมันก็ได้ประโยชน์อยู่ชั่วระงับดับอารมณ์ไปชั่วครั้งชั่วคราวในขณะที่นั่งเท่านั้นส่วนเวลาเลิกแล้วอารมณ์ก็เข้ามาหนุนใจของเราอีกบางทีก็ทําต่อไปคืนรุ่งขึ้นก็ทําไม่ได้เสียอย่างนี้ขาดความชํชนานิชํานาญเมื่อบุคคลใดมาค้นคว้าิพิจารณาอย่างที่บรรยายเบื้องต้นอย่างนั้นแล้ว นั่นแหละต่อไปเมื่อความชำวนี้ชำนาญมีขึ้นแล้วเมื่อยกจิตขึ้นไปค้นกว้าพินิพิจณา,าอย่างของท่านผู้ชำนาญอย่างนี้จะนึกไปถึงตาความรู้สึกตัวนั้นคล้ายสัมปชัญญะสติระลึกจิตระลึกไปอย่างนั้นสัมปชัญญะมันจะครอบ ตามไปเหมือนอย่างเงาที่ตามเราไปเดินไปอย่างนั้นไปที่ไหนก็คล้ายๆมีอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลานึกไปอย่างนั้นสติบริบูรณ์เพราะฉะนั้นหลวงตาคนึกขึ้นได้อันหนึ่งในโอวาทปาติโมกท่านแสดงว่าสติวินโยดาตโนี่ให้สติเป็นมีไหน่ยนี่สิสองร้อยี่สิบเจ็ดที่แสดงในพระปฏติโมกนั้นให้มีสติเป็นมีหน ท่านแสดงอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละการที่เราำเบำเพ็ญทุกชนิดหรือจะทำสมาธิต่างๆนานาเหล่าน,าน,านี้ทำได้พิธีใดให้เกิดใจสงบก็ต้องการเข้าไปสู่จุดศูนย์กลางของของความที่จะให้เกิดสติปัญญาตัวนี้เป็นหลักสำคัญเรื่องของพุทธศาสนาก็มีจุดใหญ่ที่เราอย่างนี้เอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราเน้นค้นคว้าลงไปมากเท่าไรใจนั้นไม่สายไปในอดีตไม่อนาคตมีเฉพาะความคิดนึกที่เป็นปัจจุบันตัวเดียวอยู่เฉพาะใจอย่างนั้นเมื่อมันพอของมันลงไปอย่างนั้นแล้วถึงธรรมชาติเต็มที่คือเรียกว่าอิ่มตัวใจนั้นจะดีดออก ือเรียกว่าอารมณ์นนขาดไปบางครัง้งบางคราวก็ไม่รู้สึกตัวขณะขาดขณะนั้นโดยที่คิดพลิกอยู่มันก็ปุ๊บดับไปอย่างนี้เหลือใจที่บริสุทธิ์เที่ยงกงนั่งเฉยแจ่มใสจะว่าแจ่มใสก็แจ่มใสจะว่าเบาก็ว่าเบา,เาจะว่าสบายก็สบายจะว่าอะไรก็แล้วแต่ในที่นั้นมันเป็นอย่างนั้นนี่ เมื่อเราได้กระทำอย่างนี้มากเข้ามากเข้าวันรุ่งขึ้นเราก็เข้าไปกำหนดพิจารณาอย่างบรรยายเบื้องต้นนั่นแหละเอาอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาได้อ่านห,หนังสือของสมณเณรประไหม่สมณเณรประใหม่อง์นี้มีคนรู้สึกว่าชื่นชมกันมากแล้วท่านบรรยายไว้ทีหนึ่งว่านักปฏิบัติคนใดถ้าเป็นนัก ปฏิบัติที่เป็นนักกายวิภาคแล้วจะเป็นนักปฏิบัติที่ใช้ได้คนหนึ่งท่านบานยายใจความที่ลวงตาจำมาได้ข้อย่อๆอันนี้แต่มันกินใจความลึกถึงใจจริงๆไม่รู้ติดอกติดใจยังไงก็ไม่รู้มันถูกนิสัยกันยังไงไม่รู้นี่เป็นอย่างนั้นแล้วก็โดยมาก ผ่านมาหรือได้ยินกับหูเองครูบาอาจารย์ที่ท่านประพฤติปฏิบัติกันก็โดยมากมันเน้นในเรื่องกายเนี่ยมากที่สุดอย่างหลวงพ่อบัวที่เสียไปอยู่ที่ถ้ำหนองแสงสมัยหนึ่งอาตมาขึ้นไปทําศพครูอาจารย์มั่นท่านแล้วก็ท่านอาจารย์มหาบัวท่านมังคสิบอกว่าหลวงพ่อเนี่ยกําลังอ่าเป็นปฏิภาคเก่งเจี๊ยเอ้ยวะ,ะนี่เป็นอย่างนั้น แล้วมาสังเกตดูโดยมากก็แทบทุกองค์ไปอย่างนั้นหนักไปในการค้นคว้าพิจารณาร่างกายนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนสําคัญเพราะฉะนั้นอันเน้ก็ถือเป็นคติของพวกเราเพราะท่านเหล่านั้นก็เป็นผู้ที่มีกิตติศัพกิตติคุณเรื่องลือจนกระทั่งที่พวกเรานับถือกันนั่นแหละอย่างครูปัญญาขาวหลวงพ่อบัวนี่ผู้ที่ล่วงแล้วไปอย่างเนี้นี่เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคติของพวกเราพอหยิบยกมาชี้แจงแสดงให้ฟังพอเป็นคติแนวทางของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติใจรวมลงไปแล้วก็อคอยค้นคว้าพิจิารานี่แหละเป็นสิ่งสําคัญที่สุดอย่าได้นิ่งนอนใจอย่าเสวยอยู่แค่สมาธิเท่านั้นเมื่อสมาธิเสื่อมก็ต้องไปเจริญใหม่นี่เป็นอย่างนั้น เมื่อมันค้นกว้ามีความชำนิข้องแค่วชำนิชำนาญจนได้ความจริงเกิดขึ้นกับใจของตัวเราเองแล้วอันนั้นประจักษ์ใจแท้เลยเพราะใจนั้นมันขาดจากในเวรธรรมขาดจากความปรุงความแต่งอะไรทั้งหมดเหลือใจที่เป็นบริสุทธิ์เที่ยงกงอยู่อย่างนั้นแยกตัวออกจากกันท่านจึงจัดว่า ได้สำเร็จพระโสดาสกาิตคาอนาคาอรหัตอรหันก็คงจะเป็นอย่างนี้ประมาณเอาอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นบางคนเมื่อปฏิบัติไปปฏิบัติไปแล้วก็ยิ่งเกิดความเรื่อมใสสนิทสนมขึ้นตลอดเวลาไม่มีการจืดการจางก็เพราะคงจะเป็นอย่างนี้เองจึงได้หนักแน่นอยู่ในธรรมวินยัยธรรมะคำสั่งสอนของพุทธเจ้า ขึ้นมาได้อย่างครูบาอาจารย์ของเราก็คงจะเป็นอย่างนั้นนี่จึงมีความหนักแน่นจึงทรงไว้ซึ่งธรรมวินัยมาสอนกุณบุตรพิดาทั้งหลายจนสืบเนื่องมาจนถึงพวกเราอย่างท่านอาจารย์ของเรานี้เป็นต้นแล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์มั่นอาจารย์เสาอย่างนี้เป็นปุภาอาจารย์ก็ได้แนะนําพัมสอนกันก็มาสืบเนื่องกันมาจนถึงพวกเราเพราะฉะนั้นขอให้อุตส่าห์ตั้งใจ เมื่อใจนั้นสงบแล้วจงค้นกว่าพินิพิจารณาให้มากๆลงไปอย่าได้นอนใจอันนั้นเป็นหลักสําคัญเมือ่อเมื่อค้นลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องสังเกตอีกเหมือนกันการค้นกว่าถ้าไม่ไม่ถนัดทางกายก็มาคน้นค้นเรียกว่าค้นอารมณ์นึกอารมณ์อันใดที่เราติดอกติดใจที่เกิดความรักไข่ความเคยเครียดแค้น อันใดอันหนึ่งเข้ามาค้นคว้าปิพิจารณาหาความจริงแต่ว่าอิทในหนึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นอดีตถ้าเมื่อเราเมีสติปัจจุบันธรรมแล้วมันย่อมฆ่าปหานะย่อมปหารสิ่งเหล่านั้นไม่ให้เข้ามาอยู่ในหัวใจของเราได้นี่เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการปฏิบัติเมื่อมันได้ถึงที่ถึงฐานมีความรู้ความฉลาดเกิดขึ้นกับใจของบุคคลูนนั้นแล้วจึงเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นมีความที่เลื่อมใสไม่เสื่อมคลายจากพระพุทธศาสนาอย่างครูบาอาจารย์ท่านประพฤติปฏิบัติกันมานี่แหละเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นให้พวกเราตั้งอกตั้งใจก็เข้าพรรษามาได้ครึ่งเดือนแล้วก็ต้อง พากันข,าม,าขมักขมเเมนหน่อยอย่าท้อถอยแล้วกำไรถ้าคิดดูในเรื่องโลกแล้วเกิดมาก็ต้องมีครอบ,ม,อบมีครัวมีลูกมีหลานเต็มไม่ได้ความกังวลกลางวันทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีเวลาหยุดเวลาหย่อนเหนื่อยแสนใจจะขาดยิ่งขายดียิ่งเหน็ดยิ่งเหนื่อยเหือไหลไขย,ย,ย้อยเต็มไปทั้งตัวตัวเหม็นสาบเหม็นแสง หน้าตางี้เหือใครเต็มที่หมดก็ยังมัวเมาอยู่ไม่เห็นภัยเลยมัวจะสนุกสนานจะได้เงินอย่างเดียวเอาเงินอย่างเดียวนี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่าถ้ามองดูมองดูในขณะที่เราพิจารณาแล้วหรือมองดูในขณะที่เราภาวนาอย่างนี้แล้วโดยที่คิดลงไปที่ใจอันเดียวนั้นว่าเราตายแล้วมันมีอะไรในชีวิตมันมีอะไรตรงไหนแม้แต่ร่างกายที่ของที่เราลักเราสงวน ก,ก็ต้องเอาไปเผาไหวนี่ไม่มีอะไรเลยชีวิตเพราะฉะนั้นเมื่อตายแล้วมันก็หมดห่วงหมดอะไรแต่ทีน,นี้เมื่อใจนั้นยังไม่ขาดมันก็ห่วงอะไรก็ต้องไปเกิดอีกนี่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นแหละถ้าเราพิจารณากายไม่ได้ก็ต้องเอาสิ่งที่เราปิดที่เราคล้องเรื่องโรคโลงสงสารอันใดที่เป็นจุดใหญ่ ที่ทำหัวใจให้หลุ่มหลงเพลิดเพลินอันนั้นก็ต้องเอามาคิดเอามาพิจารณามันดีมันมันอร่อจอร่อยอะไรการบริโภคเข้าไปอย่างนั้นแล้วมีอะไรที่เป็นคุณเป็นประโยชน์กับเราในขณะที่เรามาพิจารณาอย่างนี้แล้วนั่นแหะใจมันก็จะได้ถอดถอนเห็นโทษกับสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นเมื่อเห็นโทษสิ่งเหล่านั้นแล้วมันก็เกิดความเบื่อนหน่าย ท่านจึงว่านิพพินนงางเวรัชติตเกิดความเบื่อหน่ายในความคิดความนึกความปรุงกับเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมาอย่างนั้นใจนั้นมันก็เกิดความเบื่อความหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายในแบบท่านก็ว่าคลายความกำหนัดไม่ยินดีกับสิ่งเหล่านั้นขึ้นอีกอย่างติดรูปเมื่อได้พิจารณานอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ติดรูปนี่นี่เป็นอย่างนั้นเมื่อใจได้เป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วท่านก็บอกว่าววลาคาวิมเจตีก็เป็นววลาคธรรมคายถึงซึงความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสธรรมารมณ์อย่างเมื่อกี้พระท่านบรรยายเนี่ยจนกระทั่งถึงที่สุดจิตนั้นก็หลุดพ้นนี่เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่เรา ทุกคนที่เข้ามาประพฤติปฏิบัตินี่ความหวังก็ต้องการจะหลุดพ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องอยากต้องอุตสาหะภาคเพียรพยายามคนอื่นทําไมเขาทาได้เราทําไ,ไมทําไม่ได้เราต้องคิดอย่างนั้นมีมานะของใจต่อสู้ของใจบังคับใจอย่าให้ไปเที่ยวเลาะและโลเลเอาอ่างอันนั้นอ้างอันนี้มามาเกีดกันความดีของเราตัวนี้เป็นสิ่งสําคัญ ถ้าเมื่อมีกําลังดีแล้วจะหยุดสักสามปีสี่ปีก็ไม่เป็นไรเพราะใจกายไม่กระทาแต่ใจมันกระทาอยู่ตลอดเวลาใจนั้นมันกระทาเป็นสําคัญกว่าทํากายทํางานทําการมันก็ทําอยู่ใจตัวนั้นมันคอยปราบเหมือนยามที่เข้าถือปืนกลอยู่อย่างนี้หันใจหันขวาอยู่ตลอดเวลาโจรผู้ร้ายไม่สามารถเข้ามาเหมือนสติเมื่อมัน ฝึกหัดพอสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันรอบตัวอยู่ตลอดเวลาใจจะคิดไปในที่ใดมันก็บังคับได้นี่เป็นอย่างนั้นนี่ของท่านเหล่านั้นท่านก็คงเป็นอย่างนั้นนี่แหละเพราะฉะนั้นศาสนาธรรมคําะะำคำสั่งสอนที่หยิบยกมาแสดงก็ซ้ําๆักๆเพราะหลวงตามไม่ค่อยมีปฏิภาณก็ต้องว่าซ้ําๆอย่างนี้เองเพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลาย เมื่อได้สดับจับฟังแล้วจงโอมนายโกน้อมนำไปผิพิจารณาเห็นสิ่งใดดีส,สิ่งใดสมควรแล้วจง